สวยอมตะ ป๊อกปิยธิดา ฉลองวันเกิด 50 ปีสุดอบอุ่นเคียงข้างสามีตั๊กนภัสกร และครูเล็กภัทราวดี ในกองถ่ายเริ่มต้นวัยครึ่งร้อยด้วยรอยยิ้มสดใส เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เรียบง่าย แต่น่ารักและอบอุ่นหัวใจสุดๆ สำหรับการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 50 ปีของนักแสดงมากฝีมือป๊อกปิยธิดามิธิโรจน์ภรรยาคนสวยของนักแสดง และผู้กำกับมากความสามารถอย่างตั๊กนภัสกรมิธิโรจน์ตั๊กนภัสรัน โดยเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันเกิดของเธอ ได้มีการจัดงานเป่าเค้กแบบกันเองในกองถ่าย งานฉลองวันเกิดครั้งนี้แม้จะไม่ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเมื่อสาวป๊อกเลือกที่จะฉลองวันเกิดครบรอบ 50 ปีอย่างเรียบง่ายในกองถ่ายละคร โดยมีสองบุคคลสำคัญที่อยู่เคียงข้าง และร่วมสร้างความสุขในวันพิเศษนี้นั่นคือคุณสามีสุดที่รักตั๊กนภัสกรที่ไม่พลาดมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโมเมนต์ดีๆรวมถึงนักแสดงอาวุโส และครูผู้เป็นที่เคารพรักอย่างครูเล็กภัทราวดีมีชูทนที่มาร่วมอวยพร และแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ป๊อกปิยธิดาได้แชร์คลิปวิดีโอโมเมนต์สุดประทับใจนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพ็อกแจสมินพร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่สื่อความหมายว่า My Cake เค้กวันเกิด ซึ่งทันทีที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาร่วมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับเจ้าตัวกันอย่างเนืองแน่น แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่ทุกคนมีต่อเธอ การเริ่มต้นเข้าสู่วัย 50 กะรัตของป๊อกปิยธิดาในครั้งนี้ จึงเป็นไปอย่างสดใส และเปี่ยมไปด้วยความสุขจากภาพและคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่เรียบง่ายความรักที่มั่นคง และความสัมพันธ์อันงดงามกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของนักแสดงสาวมากฝีมือคนนี้